เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Survivalcraft2 นะครับก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับโอเคตอนนี้ผมก็นอนอยู่นะ ก็นอนต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับก็มาอัดต่อเลยนะครับ โอเค ตื่นแล้วอุ้ย ตื่นสักที เช้าหรือยังเนี่ย นะครับเอ้าเดี๋ยวหัวนอนเราไปไหนวะเนี่ย หัวเตียงหายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเพิ่มตรงนี้ หัวเตียงหายซะงั้นนะครับนอนจนหมอนหายไปเลย <laughs> นอนจนหมอนหลุดหายไปเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูข้างนอกกันนะวันนี้เราจะมาทำนะฮะ ไม่ใช่มาทำสิจะมาตัดไม้นะครับเพื่อจะเตรียมตัวสร้างบ้านนะครับใน part นี้เนาะเดี๋ยวเราต้องออกอาวุธออกไปนะครับอาวุธแล้วก็ เดี๋ยวมาดูเนื้อก่อนพอยังนะครับ เนื้อน่าจะโอเคใช่ไหมเนื้อมี1ใช่ไหมแล้วเนี่ย มี2ไว้เดี๋ยวล่าเนื้อเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ไปตัดไม้นะครับ เดี๋ยวเราต้องการ นะครับอาจจะต้องการเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือขวานนะครับเพราะว่า part นี้เราจะมาตัดไม้กันยาวๆเลยใช่ไหม โอเคตัดไม้เพื่อไว้สร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเอาขวานมาก่อน <laughs> เจอไม้เลยเจอตอเลยเนี่ยเพิ่งออกมานะครับเจอตอเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาดาบไว้ตรง2นะครับแล้วก็หอกไว้3โอเค ไป ในการโอ้นี่ไงโอ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งเช้าไม่ใช่เหรอครับ โอ้ยนี่หมูมาเลยโอ้ยเดี๋ยวล่าเนื้อพอดีเลยมองอะไรวะโอ้ย ปลาผิดโอ้ยดีทำไมอากาศเย็นๆวะครับหนาวๆไงไม่รู้เหมือน บอกว่ารู้สึกหนาวยังไงไม่รู้นะครับตัวเราก็มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะครับจะขาดหมวกเดี๋ยวเราจะไปล่าหมาป่าเพื่อเอาหมวกกันไหม ลองตีหมูปะได้ปัญหาเรื่องเนี่ยมันมองเนี่ยมันจะเอายังไงอะครับ นี่บ้านผมนั้นหน้าบ้านผมอะทำไมอะครับหาเรื่องโอ้ยังไม่ได้ตีเลยอะมันโหดจังวะ เฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ยเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับ <laughs> วิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยเว้ยหาเรื่องฆ่าเองนะอ๋อเจ้านะครับเขามาหาเรื่องเราก่อนนะครับ กลัวสิแม่กลัวตายเป็นเหมือนกันเหรอโอ้โห นี่ตัวอะไรอ่ะโอ้โหหมาแก๊งหมาป่าโอ้ยโดนหมาป่าไล่โอ้โหชีวิต โอ้โหปลาไปแล้วแม่นด้วยเรา โดนนะครับเดี๋ยวมันต้องแย่งเนื้อเราแน่ๆ โอ้ เฮ้ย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 แย่งเนื้อไม่พอกัดเราอีกนะครับ เฮ้ย โหแก๊งหมาป่าเพียบเลย โหแต่ว่าเหมือนอากาศมันจะเย็นขึ้นนะครับเราคงอยู่แถวนี้ไม่ได้หรอกนะครับ นี่ครับโอ้โหโอ้ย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 พอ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  โอ้ยอย่าเยอะไปนะครับ เยอะเกินไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะล่าเขาทีหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะล่าเขาคืนนะครับไม่ใช่อะไรเนี่ยเขานี่แหละ เวลาเอาคืนนะครับปาไปเลย โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวจะล่าเขาคืน ไอ้พวกนี้มาล่าเราได้ยังไงนี่โดนไป อุ้ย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  เยอะเหรอครับเยอะเหรอครับเยอะเหรอครับแก๊งหมาป่าเนี่ยแม่เฮียที่หนึ่งของปับจีเอาแล้วมันเกี่ยวอะไร โอ้ โอ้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 จะตายเอาจะตายจะตายโอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้หมูยืนมองเฉยเลยไม่ช่วย ไม่ช่วยเลย เดี๋ยวเอาของก่อนนะครับเกือบตายแล้วผมจะมาล่าเนื้อ โอ้โหไม่สบายเลย โอ้มี เสือด้วยโอ้ชิบหายละ หนีดิครับ โอ้จะมาล่าเนื้อดันเจอนะครับโอ้โหตกใจเสือ ผมอุตส่าห์ไม่สู้เนี่ยมันหนีไปแล้ว ทำไมอากาศเริ่มหนาวขึ้นยังไงไม่รู้นะครับ โอ้วันนี้จะมาไอ้นี่สักหน่อยอ่ะพวกหมาป่ามันหาเรื่องเราอะ หาเรื่องเลยครับหาเรื่องเลยครับ อุ้ยดาบหมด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  ดาบหมดแล้ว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 โอ้โอ้จะตายจะตาย อย่านะอย่านะอย่า นี่ครับ โอ้โอ้ปาไปแล้วเฮ้ยหมดแล้ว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 จะตายนี่ครับ เดี๋ยวเอาหอกก่อนนะครับเราปาไม่โดนนะเมื่อกี้ คือผมต้องไปคาบหมวกแล้วนะครับเดี๋ยวโอเค เราน่าจะได้เนื้อมาหน่อยใช่ปะไม่ได้เลยสรุปแล้ว เจอแต่พวกหมาป่านะครับมาแย่งเนื้อเราด้วย โอ้จะตายแล้วเหมือนกันไม่ข้อหามาแย่งเนื้อต้องฆ่าเลย ฆ่าทิ้ง เดี๋ยวต้องฆ่าทิ้งโอ้มีหมีด้วย จะฆ่าโชว์หมีเลยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหมีไม่เอาไม่เอา โอเคพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไม้ก่อนนะวันนี้ ว่าจะมาตัดไม้นะครับก็ไม่ได้ตัดเลยนะมาล่าเนื้อก่อน เดี๋ยวเรายังเดี๋ยวหิวค่อยกินเนาะนะครับ ตัดไม้เตรียมสร้างบ้านนะครับเหมือนว่า อากาศมันหนาวขึ้นเรื่อยๆเลยครับถ้าเราไม่มีบ้านอยู่เราจะแย่นะครับ เรามาเกิดในภูมิภาคนี้ไม่รู้ผมจะเล่นไปได้ถึง part ไหนนะครับ โอเคเนี่ยวันนี้ตัดไม้ไปก่อนนะ ดันไปล่าสัตว์แล้วไปเจอเสือด้วย เสือจะเอาไงเสือจะเอาไงเนี่ยนึกว่าสู้ไม่ได้นะครับแต่สู้ไหวอยู่นะครับ ดาบพังกันเลยทีเดียว <laughs> ดาบเราโอ้ยนี่ไงเสือเราดาบสำรองมาอยู่เอ้ยดาบสำรองก็จะพังนี่หว่า เราใช้ดาบสำรองจนจะพังไงนะครับ เดี๋ยวเราหาไม้ไปทำความอบอุ่นก่อนนะครับ มันหนาวขึ้นเรื่อยๆอะทำยังไงดีอะผมเล่นก็ไม่เป็นนะครับหรือว่าผมต้องย้ายไปโซนอื่นนะ อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านเราแล้วใช่ไหม ไอเสือตัวนี้ปะวะที่หาเรื่องเราอะ ไปดูก่อนนะครับ ฮุจ้า โดนด้วยเว้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ เอ้ยชิบหายละชิบหายละโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสือหาเรื่องเฮ้ยหมีจัดการทีโอ้ไม่กล้าเข้าละ เหมือนสัตว์ป่าจะเยอะไปนะเราไม่ควรจะเข้าไปใกล้นะครับ ถ้ามันเยอะไปดูเลือดเราดิ แต่ผมอะ ต้องล่าเนื้อเพราะว่า หมดแล้วนะครับ หมดแล้วหมดแล้วอาหารนะหมดแล้ว <laughs> ล่าเนื้อมาเลยล่า วันนี้ก็มาล่าเนื้อล่าอะไรไปเนาะล่าไม้อะไรเงี้ยนะครับเริ่มเยอะละ ก็เตรียมทางบ้านนะครับ เนี่ย ฮึจ่อออกมาโอ้ยหนาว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 เตรียมเข้าบ้านนะครับ อากาศเริ่มหนาวเป็นหนาวขึ้นมาเรื่อยๆดูดิ เราจะไปอยู่ไหนได้วันเนี้ยนะครับ <laughs> อากาศแบบนี้ใครเล่นเป็นช่วยแนะนำทีนะครับ <laughs> แย่แล้วโอ้ยเดี๋ยวขุดไม้ไปก่อนครับเริ่มมืดแล้ว ไม่ใช่ว่ามีตัวอะไรมาโจมตีเรานะโอ้ดูดิ หนาวแล้วนะครับ เราจะอยู่ในโซนหนาวนี้ได้หรือไม่นะครับอีกหน่อยก็คงจะมุดดินหนีนะครับ สร้างบ้านไว้ข้างนอกก็มุดดินลงไปเนาะเนี่ย วิธีอยู่ในโซนหนาวผมว่าอาจจะเป็นแบบนั้นไปละหมีมาด้วยนะครับ ลงก่อนนะครับลงก่อนเหมือนหมีจะมาด้วยนะครับ ปิดบ้านเลยนะครับโอ้ย โอ้ยจะมาหาเรื่องกูอีกเลยครับโอ้ยไม่สบายเลย เดี๋ยวเราจะคราฟหมวกก่อนนะครับเพื่อเพิ่มความอบอุ่นนะครับ หมวกมันต้องใช้กี่อันวะเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็น3ก็ได้นะครับอย่างนี้เหรอ หมวกมันคราฟยังไงวะนี่ครับหมวกคราฟอย่างนี้นะครับ ผมก็สุ่มๆไปนะให้มันเป็นรูปหมวกไว้ก่อน อุ่นขึ้นจริงๆด้วยนะครับโอ้ย ดูเหมือนเสื้อมันมีวันพังด้วยนะครับเนี่ย เหมือนเราโดนกัดเสื้อจะพังแต่ว่าเรามีเสื้อสำรองอยู่นะครับนี่รองเท้าแต่ไม่มีกางเกง เดี๋ยวเอาเนื้อมาย่างก่อนเพื่อเพิ่มความอุ่นๆด้วยนะครับ ได้เนื้อมา2แล้วก็ได้ไม้มา19ใช่ปะวันนี้ ได้ไม้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยนะครับ เก็บไว้ก่อนน่าจะสร้างน่าจะเกือบสร้างได้แล้วนะถ้าเราสร้างบ้านใหญ่ๆน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องกินก่อนไหม เหมือนจะมืดแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนนะครับ กิน1ชิ้นแล้วอิ่มเลยโอ้โหอิ่มยาวเลยนะครับ เก็บไว้สำรองเนาะนะครับแล้วดูของเราดิโอ้เยอะมากเลยครับ แล้วก็พกพวกเราพกไว้ด้วยดีกว่านี้เดี๋ยวเพื่อไปหลงบ้านอีกเนี่ยครับ อันนี้ก็ไว้หัวเตียงเรานะครับหัวเตียงเราต้องมี อะไรประดับสักหน่อย เรามาดูก่อนว่ามันมืดยังวะนะครับ ใกล้มืดแล้วนะครับแต่ว่าเราออกไปทำอะไรได้นะ แต่ว่าหนาวเหลือเกินนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันขโมยเนื้อเราโอ้ยชิบหาย โอ้ยนั่นครับตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ไม่รอดนะครับโดนเหมือนจะโดนหมีนะครับฆ่าโหยนะครับไม่รอดเลยนะครับก็ผมก็หัดเล่นได้แค่นี้เลยนะครับก็ Survival 2 Craft เนี่ย Survivalcraft2 นะครับก็ มันจะหัดเล่นแบบไม่ทันได้สร้างบ้านเลยเนาะนะครับ ก็ตายซะแล้วนะครับโหจบกันใน EP นี้นะครับจบเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นในโซนธรรมดาเนาะก็ถ้าใครอยากให้เล่นใหม่ถ้าคนดูเยอะหรือว่าไลค์เยอะนะครับก็จะทำต่อนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับก็แต่ช่องนี้จะทำ PUBG เป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือจะมาทำในตอนที่ว่างนะครับแบบเกมอื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีคนดูเยอะหรือว่านะครับ คนติดตามเยอะเนาะ ในเกมนี้ก็จะทำต่อด้วยครับ แบบจะมาเริ่มใหม่อะไรเงี้ย <laughs> แต่ไม่รู้จะรอดได้อีกไหมนะครับ เพราะว่าผมหัดเล่นไงนะครับ ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> รอดได้3วันใช่ป่ะเรานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ